ตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง การเจรจาต่อรอง ผู้อาวุโสหยวนเดินทางมาถึงดินแดนที่ล่มสลายสังเกตสภาพแวดล้อมโดยรอบสีหน้าของเขาจริงจัง ตลอดช่วงชีวิตอันยาวนานเขาอุทิศตนให้กับค่ายฝึกฝนมาโดยตลอด ในบรรดาขุนนางเทพผู้อาวุโสหยวนมีส่วนสำคัญที่สุดในการฝึกฝนให้กับผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ บัดนี้เมื่อเห็นกลุ่มโลกกว่าร้อยกลุ่มถูกปล้นสะดม และต้นกำเนิดของโลกจำนวนมากถูกกลืนกิน เขาจะอารมณ์ดีได้ยังไง ค่ายยอดเขาน้ำแข็งและค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดนั้นพื้นฐานแล้วเหมือนกัน ทั้งสองเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดที่ต้องการปล้นทรัพยากรจำนวนมาก และหลายคนชอบกลืนกินต้นกำเนิดของโลก ผู้อาวุโสหยวนคิด ในระดับสูงสุดของค่ายยอดเขาน้ำแข็งมีสิ่งมีชีวิตอมตะอยู่สิบสองตน ซึ่งบางครั้งก็ชอบลิ้มรสต้นกำเนิดของโลก นอกจาก สิบสอง ตนนี้แล้ว ค่ายยอดเขาน้ำแข็งยังมีบรรพบุรุษที่เข้าร่วมอยู่ด้วย บรรพบุรุษเหล่านี้ยังไม่บรรลุถึงขั้นอมตะ พวกเขาจึงเพลิดเพลินกับการกลืนกินต้นกำเนิดโลกยิ่งกว่าเดิม ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความขัดแย้งกับค่ายยอดน้ำแข็งก็สำคัญยิ่งนัก ผู้อาวุโสหยวนเข้าใจสิ่งนี้ดี ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่โผล่ออกมาจากต้นกำเนิดโลก ย่อมมีความขัดแย้งที่ไม่อาจปรองดองได้ กับกลุ่มสิ่งมีชีวิตใดๆที่ต้องการกลืนกินต้นกำเนิดโลก ต้องแข็งแกร่งเพียงพอเท่านั้น พลังทั้งหมดจะสามารถยับยั้งไม่ให้กลืนกินต้นกำเนิดโลกได้ ผู้อาวุโสหยวนคิด บัดนี้หลัวเฟิงเทพคนที่แปดได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว หลัวเฟิงเชี่ยวชาญวิชาพลังทำลาย ในอนาคตเทพคนที่เก้าก็จะปรากฏตัวขึ้นอีก ค่ายฝึกฝนของเราจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ผู้อาวุโสหยวนระงับความโกรธไว้ แล้วใช้ประสาทสัมผัสของเขาไปยังระดับบรรพบุรุษที่อยู่ในดินแดนอันล่มสลายนี้ วูบ ผู้อาวุโสหยวนเดินทางผ่านไปทุกหนแห่ง กฎเกณฑ์ก็มีผลบังคับใช้ ทำให้เขาสามารถข้ามผ่านระยะทางอันไร้ขีดจำกัดในแต่ละก้าว ไปถึงจุดหมายได้ภายในพริบตา หยวนเจ้ามาถึงแล้วสินะ เสียงอันอบอุ่นดังขึ้นร่างดำ สูงใหญ่ด้วยความกระตือรือร้น หยวนมองร่างนั้นร่างดำอันสูงใหญ่ สวมชุดเกราะเกล็ดสีดำ ดวงตาข้างหนึ่งลุกโชนด้วยเปลวเพลิงสีแดงฉาน ดูดุร้ายแต่รอยยิ้มของเขากลับสดใสใจดี บรรพบุรุษวูกู่ ผู้อาวุโสหยวนมองเขา บรรพบุรุษวูกูหนึ่งในสิบสองสิ่งมีชีวิตอมตะแห่งค่ายน้ำแข็งติดอันดับหนึ่งในห้าอันดับแรกด้านความแข็งแกร่ง หากอยู่ในพื้นที่หุนหยวนอนันต์ทั้งหมดบรรพบุรุษวูกูก็ติดอันดับสามในสิบอันดับแรกเทียบเท่ากับปรมาจารย์ภูเขาคุกบัวข้ามาที่นี่เพื่อหารือเกี่ยวกับอาชีพของเจ้าในกลุ่มโลกกว่าร้อยกลุ่ม ผู้อาวุโสหยวนกล่าวอย่างเย็นชาว่าค่ายฝึกฝนของเราและค่ายยอดน้ำแข็งอันหนาวเหน็บของเจ้าถือเป็นพันธมิตรกันแต่เจ้ากลับยึดครองดินแดนของเราเนี่ยนะ นี่คือสิ่งที่พันธมิตรทำกันเหรออย่ากังวลสิอย่ากังวลเมื่อรู้ว่าเจ้ากำลังจะมาบรรพบุรุษยอดเขาเยือกแข็งได้ประชุมระดับสูงที่สุดแล้วและต่อมาบรรพบุรุษยอดเขาเยือกแข็งและคนอื่นๆจะมีร่างอวตารมาถึง บรรพบุรุษวูกูกล่าวบรรพบุรุษยอดเขาเยือกแข็งยังเป็นผู้นำสูงสุดของค่ายยอดเขาเยือกแข็งเขาเป็นผู้นำการก่อตั้งพันธมิตรนี้ภายในพระราชวังอันสูงตระหง่านผู้อาวุโสหยวนนั่งรออยู่ตรงนั้นพร้อมกับบรรพบุรุษวูกูเพียงครู่เดียว ร่างทั้งสิบเอ็ดร่างก็เสด็จมาถึงแท้จริงแล้วคือร่างอวตารของเหล่าเทพอมตะอีกสิบเอ็ดร่างของค่ายยอดเขาเยือกแข็งทั้งสิบสองคนที่รวมตัวกันนั้นแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยที่มีต่อค่ายฝึกฝนอย่างชัดเจน ท่านหยวนเสียงอันอบอุ่นดังขึ้นจากร่างสูงตระหง่านดุจภูเขาน้ำแข็งร่างกายของเขาประกอบขึ้นจากน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้มแม้แต่ร่างอวตารก็ยังมองเห็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่เขามี บรรพบุรุษแห่งยอดเขาน้ำแข็งคือตัวตนที่แข็งแกร่งเทียบเท่าผู้อาวุโสหอยวน เขามีร่างกายที่แทบจะไร้เทียมทานราวกับอู่หลานเชี่ยวชาญพลังน้ำแข็งอันไร้ขีดจำกัดวิธีการโจมตีศัตรูของเขาแข็งแกร่งกว่าเทพอู่หลานเสียอีก ยอดเขาน้ำแข็งผู้อาวุโสหยวนพยักหน้า บรรพบุรุษแห่งยอดเขาน้ำแข็งมีอายุยืนยาวกว่าผู้อาวุโสหยวนมากพวกเขาเคยมีประสบการณ์ที่เป็นมิตรภาพต่อกันสมัยที่ค่ายฝึกฝนมีเพียงผู้อาวุโสหยวนเป็นขุนนางเทพเพียงคนเดียว ในเวลานั้นบรรพบุรุษแห่งยอดเขาน้ำแข็งได้ก่อตั้งค่ายฝึกฝนแห่งยอดเขาน้ำแข็งขึ้นและชักชวนผู้อาวุโสหยวนเข้ามาอย่างอบอุ่นแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้าร่วมแต่ก็ไม่ได้ทำให้มิตรภาพของพวกเขาเสียหาย อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของค่ายฝึกฝน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองจึงเปลี่ยนไป ท่านหยวน หยวน เหล่าสิ่งมีชีวิตทั้งสิบสองแห่งค่ายยอดน้ำแข็ง คุ้นเคยกับผู้อาวุโสหยวนเป็นอย่างดี ผู้อาวุโสหยวนทักทายพวกเขาทีละคนจากนั้นมองไปที่สตรีในชุดคลุมสีเทา พี่สาวซาโจ ดวงตาของผู้อาวุโสหยวนมีสีหน้าที่ซับซ้อน นานมากแล้วสินะ สตรีในชุดคลุมสีเทาเหลือบมองผู้อาวุโสหยวนและพยักหน้าเล็กน้อย ในอดีตกาลอันยาวนาน สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขตคือ ซาโจ ผู้นี้ผู้โดดเดี่ยวและเก็บตัวเพื่อนของเธอมีน้อยจนนับนิ้วได้ เพื่อนสนิทของเธอคือบรรพบุรุษไอพีคเพื่อนสนิทอันดับสองของเธออาจเรียกได้ว่าคือผู้อาวุโสหยวน เมื่อค่ายไอพีคก่อตั้งขึ้นบรรพบุรุษไอพีคได้เชิญมาอย่างอบอุ่น และซาโจก็เข้าร่วม ทำให้ค่ายไอพีคทั้งหมดมีอิทธิพลอย่างน่าสะพรึงกลัว เวลาต่อมาเทพสตาร์ไลท์ก็ปรากฏตัว เทพสตาร์ไลท์ผู้พิชิตเส้นทางระดับปฐมภูมิสองสาย ได้รับการยกย่องจากหลายฝ่ายว่าเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุด บางคนยังคงเชื่อว่าซาโจแข็งแกร่งที่สุด อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ หากสองอันดับแรกถูกเลือกในห้วงอวกาศปฐมภูมิอนันต์ ก็ต้องเป็นเทพสตาร์ไลท์อย่างแน่นอน ในการเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่ายหลัก เทพสตาร์ไลท์และบรรพบุรุษงูอนันต์ได้ใช้วิชาวายุไร้ขอบเขตต่อสู้กัน โดยทั้งคู่ใช้พลังได้เพียงบางส่วนเท่านั้น บรรพบุรุษงูอนันต์ผู้เชี่ยวชาญพลังวายุไร้ขอบเขต ยังได้รับการสนับสนุนจากโลกอนันต์อีกด้วย ความสามารถวายุไร้ขอบเขตของเขาเหนือกว่ามารดาแห่งห้วงอวกาศอย่างมาก ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เขาไม่ได้ด้อยกว่าบรรพบุรุษยอดเขา น้ำแข็ง จอมขมังเวท และคนอื่นๆ แต่กลับถูกเทพสตาร์ไลท์ปราบปรามจนหมดสิ้น พี่ซาโจค่ายฝึกฝน และค่ายไอพีของเราเป็นพันธมิตรกันมาโดยตลอด แต่ค่ายไอพีกลับฉวยโอกาสจากสงครามระหว่างเรากับค่ายปฐมกำเนิด บุกโจมตีกลุ่มโลกกว่าร้อยกลุ่ม พี่ซาโจท่านคิดว่าควรจัดการเรื่องนี้อย่างไร ผู้อาวุโสหยวนมองซาโจ เรื่องเล็กน้อยนี้ไปปรึกษาไอพีคเถอะ ชาโจกล่าวอย่างเฉยเมย ต่อข้อโต้แย้งเกี่ยวกับกลุ่มโลกนับร้อยกลุ่มนี้ ผู้อาวุโส บรรพบุรุษไอพีคจับมือหยวนแน่นพลางนั่งลงด้วยกัน ท่านรู้นิสัยใจคอของพี่ซาโจวดี ท่านคงไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้หรอก พี่ซาโจกับค่ายไอพีคของเราเป็นพันธมิตรกัน แต่ท่านก็รู้ว่าค่ายไอพีคของเรากระจัดกระจายกันอยู่ และข้าก็ยากที่จะจัดการพวกเขาได้ทั้งหมด เมื่อข้ารู้ว่าพวกเขายึดครองกลุ่มโลกนับร้อย ข้าจึงสั่งหยุดทันที แต่การที่อยากให้พวกเขายอมสละกลุ่มโลกที่ถูกยึดครองมาเด้ มันยากสำหรับข้า บรรพบุรุษยอดน้ำแข็งมองผู้อาวุโสหยวน ผู้อาวุโสหยวนรู้ดีว่าค่ายยอดน้ำแข็งนั้นค่อนข้างหลวมตัว โดยเหล่าอมตะชาทั้งสิบสองต่างก็มีผลประโยชน์ของตนเอง บางทีมีเพียงซาโจเท่านั้นที่ไม่สนใจทรัพยากรเหล่านี้ เชกเช่น ที่ซาโจสนใจเพื่อนสนิทคนนี้มากที่สุด นั่นคือบรรพบุรุษยอดน้ำแข็งหยวนรู้ดีถึงมิตรภาพระหว่างซาโจและยอดน้ำแข็ง สำหรับยอดน้ำแข็งแล้วซาโจจะไม่หยุดยั้ง กลุ่มโลก สามพันหกร้อย เราไม่สามารถสูญเสียดินแดนแม้แต่แห่งเดียวในดินแดนผู้ฝึกฝนของเราได้ หยวนมองไปรอบๆ ทุกคนรู้ดีว่าเราได้ยึดครองดินแดนที่ถูกรุกรานทั้งหมดคืนแล้ว เหลือเพียงกลุ่มโลกกว่าร้อยแห่งที่เจ้ายึดครองไว้ เหล่าผู้ฝึกฝนของเราจะใช้ตาข่ายห้วงเวลาเพื่อไล่ล่าศัตรูทั้งหมดภายในดินแดน ช่างกล้านัก ร่างสามร่างที่ดูอยู่กลับลุกยืนขึ้น จ้องมองผู้อาวุโสหยวน เจ้ากล้าที่จะลงมือกับพวกเรางั้นเหรอ ค่ายฝึกฝนของเจ้ากำลังเติบโตผิดเหรอ ที่พวกเราจะยึดครองค่ายฝึกฝนกว่าร้อยแห่งนี้น่ะ บุคคลทั้งสามที่มีลักษณะเหมือนกันนี้ ตะโกนโวยวายด้วยความโกรธไม่หยุดหย่อน หลังจากเข้าร่วมค่ายไอพีคแล้ว พวกเขาชอบโจมตีและยึดครองสถานที่มากที่สุด เกือบครึ่งหนึ่งของกลุ่มโลกกว่าร้อยแห่งนี้ถูกพวกเขายึดครอง เหล่าอมตะอื่นๆ ก็เปิดปากตำหนิอย่างโกรธเคือง ขณะที่บางคนเฝ้าดูอย่างใจเย็น สามโจรแห่งสายลม และทะเลสายฟ้า ผู้อาวุโสหยวนมองทั้งสามนั้นที่มีลักษณะเหมือนกันนี้ พลางเยาะเย้ย หากปราศจากพลังของค่ายไอพีคแล้ว เจ้าสามโจรจะกล้ายึดครองเหรอ ต่อหน้าค่ายฝึกฝนเนี่ยนะ เจ้าเป็นบ้าอะไรไป สามจักรพรรดิแห่งสายลม และทะเลสายฟ้า อ่อนแออยู่ในระดับล่างสุดในบรรดาบรรพบุรุษ แต่ด้วยความเชี่ยวชาญในพลังอำนาจสูงสุด พวกเขาทั้งหมดจึงเป็นเทพอมตะ ทั้งสามอาศัย ร่างอมตะ อาศัยพลังของค่ายน้ำแข็ง แต่พวกเขากลับชอบก่อเรื่องวุ่นวายมากในที่สุด ในดินแดนแห่งนิรันดร์ทั้งสามล้วนอยู่ในระดับล่างสุด พวกเขาจึงรวมกลุ่มกัน เจ้าหยวน จักรพรรดิแห่งสายลม และทะเลสายฟ้าทั้งสามเดือดดาลเมื่อได้ยินผู้อาวุโสหยวน เรียกพวกเขาว่า โจรสามคน อย่าลืมสิ โม่หมานคนเดียวกวาดล้างพวกเจ้าทั้งสามคนได้สบายสบาย ผู้อาวุโสหยวนเยาะเย้ยโจรทั้งสามคนนี้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาอ่อนแอ แต่กลับหัดร้อนสุดๆเทพโม่หมาน เคยโกรธจัดโจมตีทำลายล้างร่างกายของพวกเขาอย่างรุนแรง จึงต้องยึดอาวุธและสมบัติแต่ทั้งสามคนนี้ ไม่ว่าจะถูกทำลายล้างมากแค่ไหนพวกเขาก็ยังคงฟื้นคืนพลังกลับมา ฮึม สามจักรพรรดิแห่งสายลม และทะเลสายฟ้าที่โกรธจัด พวกเขาก็รู้ว่าเทพโม่หมานยับยั้งทั้งสามไว้ได้มากที่สุด สตาร์ไลท์และจินก็มีพละกำลังทำลายล้างสามร่างได้เช่นกัน ผู้อาวุโสหยวนมีแค่กลุ่มโลกร้อยกว่ากลุ่มเท่านั้น ทำไมมิตรภาพระหว่างเราถึงต้องพังทลายลงล่ะ บรรพบุรุษวูกู่กล่าวพร้อมรอยยิ้ม เจ้าต่างหากที่ทำลายมิตรภาพลงเจ้าต้องชดใช้ ผู้อาวุโสหยวนกล่าว พร้อมมองไปรอบๆ ในบรรดาระดับสูงสุดของค่ายยอดน้ำแข็ง อันเยือกเย็น เหล่าเทพอมตะทั้งสิบสองตน ต่างก็มีความคิดของตัวเอง นอกจากสามโจรแห่งสายลม และทะเลสายฟ้า ที่ค่อนข้างอ่อนแอแล้วยังมีผู้ที่มีพละกำลังมหาศาลอีกด้วย เอาอย่างนี้ดีไหม ในที่สุดบรรพบุรุษยอดน้ำแข็งก็เอ่ยขึ้นว่า หยวนพวกเราทั้งสองฝ่ายเป็นพันธมิตรต่อกัน ศัตรูตัวฉกาจของเราคือ ค่ายสิ่วมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดต่างหาก ค่ายต้นกำเนิดยอดน้ำแข็ง และค่ายต้นกำเนิดดั้งเดิม ล้วนต้องการทรัพยากรที่แทบจะเท่ากัน เจ้าก็รู้ว่าค่ายต้นกำเนิดยอดน้ำแข็งนั้น กระจัดกระจายกันมาก หลายเรื่องข้าไม่อาจควบคุมได้ บรรพบุรุษยอดน้ำแข็งถอนหายใจ พวกเราต้องเห็นอกเห็นใจกันค่ายต้นกำเนิดยอดน้ำแข็งจะได้นำกลุ่มโลกกลับมามากกว่าครึ่งเก็บกลุ่มโลกไว้หกสิบกลุ่มแล้วข้าจะได้ปลอบใจภายในรอบๆนั้นมีกลุ่มเทพอมตะมองไปที่ผู้อาวุโสหยวนเช่นกัน ผู้อาวุโสหยวนฟังแล้วลุกขึ้นยืนไม่มีกลุ่มโลกใดหายไปจากดินแดนผู้ฝึกฝนของเราสายตาของผู้อาวุโสหยวนกวาดมองไปยังกลุ่มเทพทั้งสิบสองถ้าเจ้ายังยืนกรานที่จะยึดครอง ค่ายต้นกำเนิดยอดน้ำแข็งของเราจะเข้าทำสงครามกับเจ้าอย่างเป็นทางการ สีหน้าของเหล่าเทพอมตะทั้งสิบสองจากค่ายไอพีคเปลี่ยนไปหมดสงครามเหรอ ผู้อาวุโสเจ้าควรพิจารณาให้ดีและรอบคอบบรรพบุรุษไอพีคมองเขาเรียกข้าว่าหยวนหยวนมองเขาพวกที่ยึดครองดินแดนผู้ฝึกฝนที่ไม่มีคุณสมบัติจะนับญาติข้าใบหน้าของบรรพบุรุษไอพีก็เย็นชาลงเช่นกัน หยวนข้ายอมถอยไปหนึ่งก้าวแล้วค่ายผู้ฝึกฝนของท่านต้องการสงครามพวกเราผู้เป็นเทพอมตะจะไม่หวั่นเกรงตกลงผู้อาวุโสหยวนพยักหน้าเบาๆแต่ข้าขอเตือนว่าเมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้น สนามรบจะไม่ถูกจำกัดอยู่ในดินแดนที่ล่มสลายนี้ดินแดนทั้งหมดของค่ายไอพีของเจ้าจะกลายเป็นเป้าหมายของค่ายผู้ฝึกฝนของเราถ้ากล้าบุกเข้ามาที่นี่ท่านต้องเตรียมพร้อมที่จะถูกรุกรานกลับอะไรนะ เหล่าเทพอมตะส่วนใหญ่ตกใจ ต่อต้านการรุกรานงั้นเหรอ พวกเราในค่ายไอพีคงกลัวว่าสนามรบจะใหญ่ขึ้นงั้นเหรอบรรพบุรุษไอพีคเยาะเย้ยเหล่าเทพอมตะเหล่านี้ไม่ได้สนใจความตายระดับกลางหรือระดับล่างสักเท่าไหร่งั้นจงรอดู ผู้อาวุโสหยวนกวาดสายตามองและหายตัววับไปอย่างรวดเร็ว ทางห้องโถงเงียบสงัดเหล่าเทพอมตะทั้งสิบสองต่างก็คิดในใจเราจะทำสงครามกันจริงๆเหรอ บรรพบุรุษไอพีคมองไปรอบๆด้วยความโกรธนี่คือการตัดสินใจของพวกเจ้าเองนะบรรพบุรุษไอพีคกล่าวอย่างเคร่งขรึมพวกเจ้าทั้งหมดยืนกรานที่จะยึดครองกลุ่มโลกทั้งหกสิบกลุ่มที่มีทรัพยากรสำคัญที่สุด ผลมันก็ออกมาแล้วเจ้าหยวนและขุนนางทั้งแปดของพวกมันจะทำสงครามกับเรา